สวัสดีครับผม มาดูครับ ต้นดอกแคครับ เป็นดอกแล้วครับผม ผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ ได้กินแล้วครับ นี่ครับต้นที่อยู่ในกระถางนะครับ ลองปลูกดูครับในกระถางครับ ต้นสวยเหมือนกันครับ ได้กินดอกแล้วครับ ใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับ ไม่มีสารเคมีครับ เห็นไหมครับ ดอกแคครับกำลังเป็นดอกเลยครับ ปลูกไว้กินเองครับ ไม่ต้องซื้อครับ เป็นดอกแตกยอดสวยมากครับสำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับ ลองปลูกในกระถางดูครับ ปลูกไว้กินเองครับ นี่ครับเป็นดอกแล้วครับ ดอกเล็กๆก็มีครับ เป็นดอกแตกยอดสวยมากครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองปลูกก็ลองดูได้นะครับ ไม่ต้องซื้อครับ ปลูกไว้กินเองครับ ลองดูนะครับ สวัสดีครับผม